ดีค่ะสาวเยอรมันค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่โจพารวยอ้าวเชิญพี่โจเว้าก่อนเนาะจ้ะเนาะบ่หันก็ได้อยู่เนาะเก้าสาม
อ่าศูนย์เจ็ดศูนย์กับเข่าอยู่นะแต่ว่าเราไม่ได้ตัดมันเป็นตัวหน้าเนาะนั่นเนาะเอา
จ้ะ
สามสิบมกราแนว
ตามจ้ะ แต่คันเพิ่น
แนวทางเพื่อนบ้านเนาะคลิปนี้เป็นแนวทางเพื่อนบ้านข้ามโขงของสาวเยอรมันเนาะมาช้าดีกว่าไม่มาเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่มาให้อยู่นะคะ <laughs> เวลามันไม่ตรงกันเนาะทั้งพุ่นอ่าทั้งเฮานี่สิบ่ายแล้วของเพิ่นเฮาก็เป็นตอนเช้าเนาะค่ะเอ้ามาตามกันใหม่มาเบิ่งกันใหม่มาเบิ่งอ่างวดที่ผ่านมาย้อนหลังก่อนเนาะค่ะคือเลขออกศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สามเก้าเนาะค่ะสามตัวคือศูนย์สามเก้าสองตัวล่างเจ็ดศูนย์เนาะค่ะสาวเยอรมันเพิ่นให้เจ็ดศูนย์สามบ่ได้ตัดเนาะค่ะเนาะคันแม่นอ่าเจ็ดศูนย์นี่โอ้ยไปอันอุบลด้วยอุดรด้วยส่วนเก้าสามนี่เข้าเป็นตัวกลับสามเก้าเนาะค่ะออกตัวเก่าก็ยังถืออีกอยู่เนาะ <laughs> บัดนี้ฝันว่าอ่าผู้ชายเพื่อนเพิ่นเนาะอายุหกสิบสองย่างหกสิบสามนี่เสียชีวิตโอ้บ่แม่นเสียถูกแทงมาสามแผลปรากฏว่าเลขอ่ะสามมาเนาะยืนที่หลักสามเนาะก็เล็งไปที่อายุด้วยเนาะศูนย์สามเพิ่งเกิดเดือนเก้าเห็นบ่กันยานี่เดือนเก้า
ค่ะ
มาสามเก้าเนาะอุ้ยศูนย์สามเก้าตรงๆเลยเนี่ยวันเกิดเพิ่นศูนย์สามเนาะสาวเยอรมันเนาะเพิ่นเกิดเดือนเก้าโอ้
ค่ะ เขาสาม
ย <laughs> เสียดายเด้วันนี้โอ้ยสามตัวเลย
เขาเขาสามตัวเด้อค่ะเด้อศูนย์สามเก้านะ
เนาะ บานี้รัฐบาลไทยเขารัฐบาลไทยออกเก้าอ่าหกหกเก้าสองเนาะแอดบอกว่าสาวเยอรมันเอาไปซื้อยูโรในเด้อเยอรมันหนึ่งพุทธศักราชหนึ่งเก้าหกสามตีใส่แต้มเดียวเนาะหนึ่งกันเก้าหกสามกันเป็นเก้าหกสองเนาะ
ค่ะ มันก็ว่า ค่ะ
<laughs> แต้มเดียวออกสามตัว
ค่ะ
โอ้ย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 เสียดายเสียดาย
เสียดาย
ไทยลาวด้วยเนาะโอ้ย
ที่จริงเพิ่นก็
แต่ว่า
เลขก็ไปเก้าโตเก้ามันก็มาตรง
จ้ะ
สองเก้าเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่ารัฐบาลไทยนี่แอดแปลงให้อยู่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอารัฐบาลไทยมาให้เพิ่นเบิ่งแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวอันนี้อยากอยากเสนอแหน่จักหน่อยนะเพราะว่าแอดแปลงให้ลาวก็บ่แปลงเด้เก้าสองนี่บ่แปลงจักใบสองใบเห็นไหมแต่ว่าไทยคือแปลงให้เพิ่นน่ะนะก็แปลกอยู่เนาะเพิ่นอยากให้ถูกบ่ฮึอืมเดี๋ยวเด้อเฮ็ดคลิปสาวอันเยอรมันแล้วก็สิเหลืออีกคลิปหนึ่งเนาะเป็นคลิปส่วนตัวอาจารย์ยอดจักไปไสโทรหาบ่เจออาจารย์ยอดก็ได้เดี๋ยวกันแป๊บหนึ่งนะ เอ้า คลิปอันสาวเยอรมันหายไปไสซั้นนะรัฐบาลไทย หาเบิ่งก่อนเนาะแป๊บหนึ่งสิให้เพิ่นเบิ่งหั้นนะ ว่าเลขความฝันนั่น เนี่ย เป็นจั่งใดหั้นนะ แต่ว่าไทยทั่วสิฮอดไทยอีกก็หลายมื้อ
แต่เพิ่นก็บอก
ฮะ
จ้าแล้วเพิ่นก็บอกว่าอยู่ตัวเก่านำเนาะค่ะเนาะตัวเก่ามันก็มาตรงๆ
แม่นอยู่
เก้าเจ็ดสองมันก็มาสองเก้าเนาะค่ะเนาะตัดเลนอยู่ในหันได้เงิน
จ้ะ
เอา
เอาเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ที่จริงคันเพิ่นบอกเขาบ่ได้จับมาเปิดมันก็เลยเฮ็ดให้เสียดายจับมาได้เจ็ดสอง
เนี่ย อันอัน <laughs> โอ้ย พระโพธิสัตว์แม่กวนอิมเพิ่นอยากให้เขียนบ่ <laughs> นี่ค่ะ
ค่ะแม่นอยู่ดอก
อันรัฐบาลไทยก่อน อันนี้คลิปลาวเนาะค่ะแต่ขออนุญาตเอาให้ไทยเบิ่งก่อนไทยทั่วสิฮอดเนาะค่ะนี่ อ่ะขยายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะรัฐบาลไทย เพิ่นนี่ นี่แหมอายุหกสิบสองปีเนาะที่ว่าฝันเพิ่นถูกแทงสาม สาม สามแผลเนาะสามอันน่ะ เหล็กเสียบแม่นไหม
ค่ะ
อันหกสามบ่มาแต่ว่าหกสองนี่หกกลับหัวเป็นเก้าสองแอดก็แปลงให้เป็นเก้าสองเข้าเต็มๆเนาะจ้ะเนาะ เก้าสอง สุดยอดมากแต่ว่าอั่นเพิ่นว่าอยู่โตเก่ารัฐบาลไทยแต่ว่าจับมาบ่เบิดเนาะ อิหยังก็มันออกเก้าเจ็ดสองแม่นบ่เอามาแต่เจ็ดสอง เก้าสองมันบ่เอามาแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
เก้าสองบ่เอามา
ค่ะแม่นเพิ่นเอามาเก้าสองเขา
อืมนี่แหละเอามาแต่สองเจ็ด
เพิ่นฟังคลิปเพิ่นก็
จ้ะ
ค่ะแม่น
บัดนี้
เลขท้ายสามตัวก็แต้มเดียว
เด่นแปดสาวเยอรมันเด่นแปดเข้าแปดล่างเนาะจ้ะ แปดมาล่างเนาะรัฐบาลไทยเนาะ
ค่ะ
นี่ นี่ค่ะ แปดมาล่างเด่นแปดเข้าเต็มเต็มทั้งบนทั้งล่างสายวิ่งสายรูดก็ได้เนาะโอ้ย เอาเอาบาดนีจังไปตามรัฐบาลไทยใหม่เนาะค่ะ
แต้มเดียว
ฝันว่าอั่น
ค่ะมันอีกโดนอยู่เอาลาวคน
บาดนี้สามซ้ำบ่นำเนาะสามสี่ตัวล่างมันว่าออกสี่ศูนย์แปดบ่แม่นบ่ ใช่ไหม
ค่ะสี่ศูนย์แปดเด็กสามตัวท้าย
ฟัง สามตัวท้ายออกสี่ศูนย์แปดอืม
ที่นี่ มันแต้มเดียว
แม่นอยู่
ค่ะของหนูสามศูนย์แปด แต้มเดียวจะได้มากเลย
เนาะรัฐบาลไทยเนาะ อ่ะบัดนี้เบิ่งไปนำแหน่เนาะ
ค่ะที่จริงหนู เป็นผู้หญิงจ้าที่จริงหนูเป็นผู้หญิงจับเป็นสี่ก็ได้เนาะเพราะหนูหาเป็นหนอนเนาะพี่เนาะ
เออแม่นอยู่
ตัดไปจับแต่ศูนย์แต่สาม
เก้าสามเนาะหลักร้อยเนาะ
สี่ห้า ห้า กันสั้นก็ที่ได้เลขท้ายสามตัวกันใบละสี่พันแต่ยังดีกว่าบ่ถือเนาะค่ะเนาะ
แม่นอยู่จ้ะ
เอาว่าเป็นหยังงวดหน้าเอา หายไปเรื่อยๆค่ะเดือนกุมภานี่แห้ง
บ่
เดือนกุมภาพารวยค่ะ
เพิ่น เพิ่นว่าติ
ปากพารวยเอาสิ
บ่ ปากพาไป
จ้ามื้อนี้ปากหนูคือบ่กระตุกสิ
บ่ <laughs>
คันปากหนูกระตุกหนูฮู้แล้วนะเป็นเพราะอิหยังพี่
เป็นเพราะหยังล่ะเลขเข้า
เพราะเพิ่นบอกหนูว่า เพราะเพิ่นบอกหนูว่าเลขอยู่ตัวเก่าน่ะเด้ว่าหันมันก็กระตุกสามเก้าสองเทื่อแม่นบ่ล่ะ งวดที่คุยสามเก้านั่นน่ะพี่ปากหนูกระตุกเพิ่นก็บอกว่าเลขเข้าแล้วอยู่ในนี้เด้อสามเก้า
<laughs> จ้ะ
หนูสังเกตเบิ่งเนาะแม่นว่าที่นี่มื้อนี้ก็บ่กระตุกบ่นี่
อ๋อบ่
เพราะเพิ่นบอกหนูเมื่อวานเมื่อวานเลขไทยออกปุ๊บเพิ่นก็สิบอกเลยว่าเลขอยู่ตัวเก่าน่ะนะพี่
จ้ะ
พอประกาศผลเรียบร้อยแล้วเลขอยู่ตัวเก่าหนูก็เลยว่าเอ้ามันสิบ่ไปลาวตัวเก่าสองเก้าเก้าสองบ่มื้อนี้เอาเอาพี่เริ่มเลยมันสวยแล้วเนาะค่ะเนาะเริ่มหัวข้อเลยค่ะ
จ้ะ จ้ะแป๊บหนึ่งเด้อ เขียนวันพระนำ
อ่ามื้อนี้วัน
พระขึ้นสิบห้าค่ำ
วันพระเลขมีเก้า
จี
เก้าเก้า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
วันพระเลขสิเบิ้ลค่ะพี่
สิเบิ้ลบ่ล่ะฮะ
พระเบิ้ลวันพระ
คนคน
วันพระบ่แปดกับเก้าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้
อัน อัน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 
เอา
เด่นตัวใด
เอาวิ่งสองตัวแปดกับเก้า
มาจ้ะ
แปดกับเก้าค่ะน้องมัดงวดนี่แปดเก้า
บ่
เอาสามตัวค่ะเจ็ดแปดหกค่ะ
เจ็ดแปดหกจ้าอิหยังอีกจ้า
เก้าสองค่ะ
เจ็ดเก้าสองจ้ะ
ตัวนี้เพิ่นจับมือเขียนหนูสิเขียนหนึ่งเก้าสามแต่เพิ่นจับมือหนูเขียน หนึ่งเก้าสองพี่
บ่
ที่จริงหนูสิเขียนหนึ่งเก้าสามพี่ ที่จริงหนูสิเขียนหนึ่งเก้าสาม บัดที่นี่อันเพิ่นขึ้นมาจับมือหนูเขียนหนึ่งเก้าสองอ่ะนะหนูเลยงงอยู่ นี่ล่ะมันก็เลยเลขชนกันสองหางนี่เก้าสองชนกันเลยเอาสองตัวมีสิบหางค่ะ
สามตัว
เก้าแปดเก้าสามค่ะ
สามตัวมีเท่านี้บ่เจ็ดแปดหกเจ็ดเก้าสองเท่านี้บ่
ค่ะ
มา
ค่ะ
สองตัวมาค่ะตัวใดแน่ก่อ
เก้าแปดแล้วก็เก้าสามค่ะ
เก้าแปดแล้วก็เก้าสามจ้ะ
แปดสี่แล้วก็สามแปดค่ะ
แปดสี่เนาะสามแปดเนาะ มีจักชุดเกาะอันนั้นเลขสองตัว
สิบค่ะมื่อนี้มีสิบหางค่ะมันเบิ้ลเบิ้ล
อ่ามา มาค่ะ
โอ้มีสิบหางค่ะเจ็ดสองศูนย์ค่ะ
อัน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  อิหยังก่อ
เจ็ด
หกเจ็ด
เจ็ดค่ะ
หกเจ็ดอ๋อ
สองศูนย์ค่ะ
หกเจ็ดสอง
สองศูนย์
สองศูนย์จ้า
เจ็ดหนึ่งค่ะ
เจ็ดหนึ่งค่ะ
เบิ้ลสามสามแปดแปดค่ะ
เท่าไหร่นี่สี่ห้าหกเจ็ด เบิ้ลก็มีสามสาม แปดแปด
แปดแปดค่ะ
ยังอีกมัน
แล้วก็ตัวเน้นเก้าเก้าค่ะ วันพระ
เก้าเก้า
วันพระมาเลขติดเก้านะคะมาดีเก้าเก้าค่ะ เอาเน้นค่ะ เน้นสามหาง
เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่ง
เจ็ดแปดหกค่ะ ค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันหกเจ็ดว่างั้นเขียนผิด ลบกัน หกเจ็ดเด้อจ้านี่เด้อ
พี่เขียนเป็นตัวไหนพี่บอกเลยพี่เขียนเป็นตัวไหน
<laughs> อัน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 สิเป็นอีหยังลืมแล้ว <laughs> บ่ต้องไปถามหามันดอก <laughs> นึกบ่ออก
จับมือพี่เขียนนะแม่
<laughs>
แค่หนูสิเขียนหนึ่งเก้าสามเขียนว่าหนูเขียนหนึ่งเก้าสอง
เอามามามาว่างั้นสิเขียนเป็นเลข หกเก้าบ่หรือมันขอดหัวซื่อๆนะหกเจ็ดคือสิเป็นศูนย์อีหยังสักอย่างนี่ล่ะมันบ่เป็นเลขดอกว่าคั่นมามาเน้น
แปดหกเน้นค่ะ
เจ็ดแปดหกเน้นค่ะ
แล้วก็เจ็ด เจ็ดเก้าสองค่ะ
เจ็ดเก้าสองจ้ะ สองตัว
แล้วก็สองตัวเน้น เก้าสามค่ะ
เก้าหยังแน่ก็เก้าแปดเก้าสามบ่
ค่ะเก้าสามแล้วก็เก้าแปด
เก้าสามเก้าแปดจ้ะ
แปดสี่หกเจ็ดค่ะ
แปดสี่หกเจ็ดจ้ะ
เน้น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 ที่เบิ้ลค่ะสามสามกับเก้าเก้าค่ะ
เน้นบ่ สามสามกับ
ค่ะมันเบิ้ลมันไม่ต้องได้ใส่ทุนใหม่ ไม่ต้องได้กลับ
จ้ะ
สามสามกับเก้าเก้าครบแล้วค่ะ
จ้ะ อันอัน
เอาทวนค่ะเพิ่นบอกว่า เอาเนาะค่ะเนาะ
ทวนตัวเลข
ตัวเก่าของไทยนี่ค่ะ ค่ะทวนค่ะ
สาวเยอรมันลาวเนาะสองกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าตรงกับวันจันทร์เป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเนาะค่ะอ่าสามตัวเจ็ดแปดหกเจ็ดเก้าสองให้น้ำหนักเท่ากันส่วนเลขสองตัวมีเก้าแปดเก้าสามแปดสี่สามแปดหกเจ็ดสองศูนย์เจ็ดหนึ่งสามสามแปดแปดเก้าเก้าเนาะค่ะเน้นที่เก้าแปดเก้าสามแปดสี่หกเจ็ดและสามสามเก้าเก้าเนาะค่ะเบิ้ลเนาะ
ค่ะ
สองสองหนึ่งหนึ่งเอ้ยสองสองศูนย์ศูนย์ได้บ่ไม่แน่คือกันนี่เนาะ บ่มักเลขไม่ชอบก็เอานะ
มันเบิ้ลอยู่มื้อนี้ค่ะ
เอาบัด
แต่ว่าหนูเอาเบิ้ลซ้ำนี่ค่ะยากไป
บัดนี้เพิ่น
สองสองก็ต้องเอาก็ได้
เพิ่นว่าจั่งใดก่อนเสี่ยงฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าจั่งใดก่อน เว้าฟังอีกแหน่จักบาท
เพิ่นบอกหนูตั้งแต่มื้อที่เขาออกมาเพิ่นบอกหนูว่าเลขไทยออกปุ๊บเพิ่นว่าเลขอยู่ตัวเก่า หนูก็เลยกลับเลขไทยมาลาวมื้อนี้ค่ะเพราะเพิ่นบอกว่าอยู่ตัวเก่ามันก็สิมาลาวน่ะนะ พอเลขไทยออกปุ๊บเพิ่นบอกเลยว่าเลขอยู่ตัวเก่าเด้อเพิ่นว่าเพราะว่าหนูคิดว่าหวยละหวยไทยออกจังซี่ลาวมันสิออกจังไดเนาะบัดที่นี่วันจันทร์หนูว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยบอกหนูว่าเลขอยู่ตัวเก่า
อืม อืม
หนูก็เลยจับเก้าสองกับแปดสี่มาค่ะ
เลข อันอันอันเก้าสองหกสองคือบ่มาซั่นน่ะหกสองหกสองกับอันนี้
หลักร้อย กันไว้ก็ได้ค่ะ
บางหันก็จับมาบ่เบิดว่าเลขอยู่ตัวเก่า
เพราะว่าอัน เลข แม่นจ้ะจับไปบ่เบิดมันก็เอาไปได้เก็บสองเนาะบ่ได้เอา
เก้าสอง
อันเก้าเจ็ดสองเนาะมันจ้ะมันออกสองเก้าบ่ได้จับมาจ้ะอันนี้เพิ่นว่าอยู่ตัวเก่าของไทยเลขไทยมันออกหกเก้าหกสองเก้าเนาะค่ะเนาะ
อ่ะ อ่ะขอจับที่
หนูบ่เอาหกเก้า
หกเก้าเนาะขอจับหกเก้าหนึ่งเนาะจับมาจากอันที่ว่าความฝันอันนี้คือเป็นความฝันคือจับมาจากเอาหกเก้าหนึ่งแล้วก็คือหกสองเอาละบ่เอาไปยังไม่เอาเนาะมีหกสองตัวดึงเด้อ
จ้ะ
เก้าสองจับแล้วบ่
กันไว้ค่ะ
เก้าสองก็บ่จับมา
ค่ะ เจ็ดเก้าสองบ่ได้ตัดให้เพิ่นค่ะให้ตัดเอาเด้อค่ะเด้อ
เก้าสองเดี๋ยวไอ้เขียนให้
หนูย้าน มันหลาย
อืม มี
จ้าเกรงใจ เอฟ ซี เพิ่นมันสิหลายโตหนูก็เลยบ่ตัดออกมาค่ะ
อันนี้เป็นความฝัน
เพราะว่าหนูมั่นใจเลขสาม
มั่นใจเจ็ดเก้าสองบ่
เก้าสองจ้าเก้าสองที่กิ่งเพิ่นเพิ่นจับมือหนูเขียนดิพี่หนูมีเจ็ดเก้าสองแล้วแม่นบ่ล่ะหนูสิเขียนหนึ่งเก้าสามเพิ่นจับมือหนูเขียนหนึ่งเก้าสองอีกนะพี่มันก็เลยมันเป็นเลขซ้ำกันเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งมันก็แทนกันได้แต่หลักร้อยคันว่ามาเจ็ดก็สิเป็นหนึ่งอ่ะนะพี่ตอนนี้
อืม อะ
นี่แหละหนูมั่นใจในเก้าสองกับสี่เด้อค่ะเด้อเพราะว่า
อายุเพิ่นหกสิบสองปีบ่ทันออกเด้ยินบ่อายุเพิ่นหกสิบสองบ่ทันได้ออกเด้อ
เอาหนูลืมเรียน ค่ะแม่น
แล้วก็พศ
กันไว้เพื่อนเพื่อนที่ฝันน่ะนะ
พศเกิด พศเกิดเพิ่นศูนย์สามก็ยังบ่ออกเด้เพิ่นออกแต่ศูนย์สามเก้า
เพิ่นเพิ่นเกิดศูนย์หกจ้าสองห้าศูนย์หก
อืม
พศฝรั่งหนึ่งเก้าหกสาม
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหกสาม
ออกเก้าหกก็โอ้ยเนาะเสียดายเนาะนี่เนาะพุทธศักราชเข้าเบิดเพิ่นว่าเลขอยู่ตัวเก่าตัวเก่า
ค่ะวันที่
ตัวเก่าของรัฐบาลไทยหรือว่าตัวเก่าของลาวงวดที่แล้ว
นี่แหละหนูก็จับมากอันเอาตั้งแต่โตเก่าไทยค่ะเพราะเพิ่นบอกหนูช่วงที่มันออกไทยแล้วเนาะค่ะเนาะคันโตเก่าลาวนี่เพิ่นสิบอกหนูช่วงที่มันออกแล้วว่าอยู่โตเก่าตามโตเก่าแม่นบ่ล่ะอันนี้เพิ่นบอกตอนที่มันออกไทยน่ะนะพี่
อืม จ้ะ
มันบ่แม่นของเก่า
อืม
แต่หนูก็ยังกันไว้อยู่เด้พี่มันก็ยังมีเก้าสามอยู่แต่เจ็ดศูนย์บ่แม่นเด้อค่ะเด้อเจ็ดศูนย์บ่ต้องไปซื้อเพราะว่าหนูเสี่ยงเบิ่งแล้วในกลุ่มนึงหนูเสี่ยงเบิ่งแล้วเพิ่นว่าบ่แม่นน่ะนะ
จ้ะ
สิมีเจ็ดศูนย์นำอยู่ในหัน
เพิ่นเกิด
มีเจ็ดศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ต้องลงทุนไปเจ็ดศูนย์บ่มาประหยัดต้นทุน
อ่ะศูนย์หกอีกตัวหนึ่งนะคะพศเกิดศูนย์หกก็อย่าลืมกันศูนย์เก้านำแน่เนาะอันนี้แล้วก็พศเกิดเพิ่นหนึ่งเก้าหกสามเนาะ หกสามลองเบิ่งเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่เก้าสามห้าไปหกสามอันนี้แอดเขียนเบิ่งซื่อเด้อบ่ต้องเอานำแอดก็ได้เด้หกสามด้วย
ค่ะ
ตัวข้างล่างนี่คือว่าบ่ต้องมาเอานำกันอืม
มื้อนี้วัน
ฮะ
แต่วันพระมันต้องมีเก้าพี่มื้อนี้เด่นเก้าเด้อค่ะเด้อวันพระเก้า
อ๋อเด่นเก้าบ่
เพิ่นบอก ค่ะเพิ่นบอกตัวเก่ามันสิมาหวยไทยตัวเก่าสองเก้าแล้วก็ตัวเก่าที่มันออกลาวสามเก้ามันสิเป็นเก้าสามค่ะ เอาเน้นเน้นเก้าค่ะมื้อนี้
เอ้าออก
วิ่งเก้าเด่นเก้า
ออกเก้าอ๋อตัวล่างเก้าสามมันก็สิเป็นหกสามต้นตัวตัวเก่า <laughs> ตัวเก่ากับเก้าเนาะเอาแม่นแม่นแม่น <laughs> มื้อนี้ให้เก้านะจ๊ะ
ก็ กันไว้เอากัน กันเนาะตัวใดที่อันหนูบ่ได้กัดตัด มันหลายเก่งใจเอฟ
เดี๋ยวเด้อคุณคุณพ่อคุณแม่
ซี
อันอันนี้ก็คือว่าเลขที่แอดเขียนออกมาที่เป็นความฝันเนาะบ่ต้องมาเอากับแอดก็ได้เอากับสาวเยอรมันก็ได้เนาะค่ะเพราะว่าเขียนมาจากตัวเก่านะตัวเก่าก็คือแฟนโอ้บ่แม่นเพื่อนเก่าเพื่อนเพิ่นแหมอายุหกสิบสองนี่มันบ่ทันได้ออกอยู่มันไปออกเก้าสองเนาะ เนี่ย
ค่ะ
แล้ว
เอาให้เพิ่นกันทุนเอาเนาะค่ะเนาะตัวใดที่พี่โจเขียนก็กันทุนไว้นะคะเด้อ
จ้ะ
แต่หนูมั่นใจเลขเก้ามื้อนี้เพราะวันพระใหญ่ซ้ำ งวดที่แล้ววันพระน้อยหนูก็ยังมั่นใจแปดอันเก้าคือกันมันออกสามเก้าเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
งวดที่แล้ววันพระน้อยนี่ค่ะที่ออกสามเก้าน่ะ
อืม
มื้อนี้วันพระใหญ่
อืม
วันพระใหญ่ก็จะเป็นสามเก้านี่ล่ะค่ะ
อ
วันพืระเลขมันมักมีเก้าเนาะค่ะ
ม
มักเลขเก้า
อืม
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาได้แล้วล่ะค่ะเลขไม่มีค่ะเพราะพอเพิ่นบอกหนูว่าอยู่ตัวเก่าไทยนี่ค่ะเด้อส่วนมากตัวเก่าไทยก็มีสองเก้ากับสี่แปดนะคะเด้อ
จ้ะ
ได้แล้วล่ะค่ะได้เวลาแล้วเนาะค่ะเนาะครบ
จ้ะ
เอาพี่ทวนครบแล้วเนาะค่ะเนาะ
ทวนครบแล้ว
เอาขออวยพรให้ เอฟ ซี ค่ะวันนี้ขออวยพรให้ เอฟ ซี ได้รวยยกช่องเด้อค่ะเด้อเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณสาวเยอรมันมากๆขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวยขึ้นรวยขึ้นเด้อสาวเยอรมันสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่โจพารวยเช่นกันนะคะและ เอฟ ซี ทุกท่านรวยยกช่องค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะก็เป็นแนวทางเนาะค่ะสาวเยอรมันด่วนๆเนาะ เอา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปตลอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยนะคะขอให้เฮงให้คำคงไปได้เนาะค่ะขอให้แตกสามตัวสองตัวเนาะ ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ